พลตำรวจตรีชัยผจญสุวรรณรักษ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ พันตำรวจเอกสุทธิศักดิ์วันที รองผู้บังคับการเจ้าหน้าที่พันตำรวจเอกดร.นริศ แสวงจิต รองผู้บังคับการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำหมายจับเข้าค้นบ้านเลขที่ 380/54 หมู่บ้านเดอะแกลอรี่ซอยจอมเทียน 8 หลังจากได้เบาะแสนะคะว่ามีการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ก่อนจะสามารถควบคุมตัวผู้ทำผิดทั้งหมด 5 ราย เป็นคนไทย 4 รายและชาวจีนอีก 1 ราย ก่อนการจับกุมสืบเนื่องจากทางศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ทราบว่ามีกลุ่มคนไทยลักลอบถ่ายทำหนังลามกอนาจารเจ้าหน้าที่นำหมายค้นตรวจพบภายในห้องนอนชั้น 3 มีกลุ่มผู้กระทำความผิดประกอบด้วยชายชาวจีน 1 ราย ชายไทย 3 ราย และสาวประเภท 2 ตามหมายจับอีก 1 รายนะคะกำลังบันทึกภาพยนตร์เบื้องต้นทั้งหมดให้การรับสารภาพอ้างถึงสาเหตุที่ทำจำใจเนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ส่งผลกระทบให้ตกงานขาดรายได้ โดยการถ่ายทำจะได้ค่าตอบแทนจากชาวจีนวันละ 1,000 บาท อย่างไรก็ตามนะคะ ได้แจ้งข้อกล่าวหาฐานความผิด ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ใด ๆ ที่มีลักษณะอันลามก และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ล่าสุดเตรียมส่งฟ้องในวันนี้นะคะ โดยทางด้านของพลตำรวจตรีชัยผจญสุวรรณรักษ์ รองผู้บัญชาการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้นำหมายจับเข้าตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าว และได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจโทสมพลนาคคำพันธ์รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมือง pattaya หลังจากทางเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มกลุ่มดังกล่าว ส่งเรื่องมายังพนักงานสอบสวนสภ.เมือง pattaya ซึ่งก็จะได้ทำการสอบปากคำทั้งหมดก่อนส่งดำเนินคดีศาลจังหวัด pattaya ดำเนินการตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ โดยนำข้อมูลลามกอนาจารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยมีโทษทั้งจำทั้งปรับค่ะ